ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอีกกับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วก็มีของเล่นใหม่นะครับมา รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะมาแกะกล่องนะครับโดรนตัวแรกของช่องผมกันครับ อันนี้เป็นโดรนตัวแรกจริงเพื่อนๆ ที่แบบราคาแบบถูก กว่าตัวก่อนมากนะเป็นของ DJI นะเพื่อนนะ ก็อันนี้คือ DJI นะครับ mini SE นะครับเพื่อนๆ โอเคก็ สั่งมาจาก Shopee นะตัวนี้นะก็เป็น โดรนที่ราคาไม่ถึงหมื่นเพื่อนๆก็ราคา 9,999 บาทนะก็ตัวนี้ก็ออกมาหลายเดือนแล้วนะ mini SE นะก็ เป็นโดรนที่สามารถใช้งานได้จริงเพื่อนๆสามารถใช้งานได้จริงของผมคืออะไร คือคุณภาพของวิดีโอคุณภาพของภาพนี่ถือว่าใช้ได้เลย ก็ถ่ายได้ถึง 2.7K นะครับ30 frame rate นะครับก็ถือว่าเพียงพอแล้วเนาะในการที่เราจะใช้ในโซเชียลนะครับ โอ้ พอการกระแทกมาอย่างดีนะครับเดี๋ยวขอแกะกัน ว้า อันนี้คือ DJI mini SE นะเพื่อนๆนะก็เป็น โดรนตัวแรกของช่องเรา ก็ผมว่าถ่ายพวก วิดีโอนะครับ มุมมองแปลกๆเนาะที่อยู่ด้านบนนะครับบินขึ้นไปถ่ายเนาะเป็น footage นะครับในวิดีโอของเรานะ ก็ความละเอียดก็ 2.7K เลยน้องๆ 4K นะก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะ ก็เดี๋ยวแกะดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะเดี๋ยวนี้จะไปทดลองบินให้ดูด้วยนะครับ ก็ประกัน1 ปีนะครับ โอเค นี่หน้าตามันจะ เป็นแบบนี้มากับพร้อมกับรีโมทนะ control เนาะ ก็ต้องใส่สมาร์ทโฟนของเราเข้าไปนะครับ น้ำหนักก็249 กรัมนะ โอเค ก็ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับเพื่อนๆโอ เคเดี๋ยวแกะกัน ก็มันจะมีทั้งหมด2ชุดนะครับ อันนี้เป็นชุดซิงเกิลนะครับ แล้วก็อีกราคานึงก็ 13,999 บาทนะก็จะเป็นชุด combo นะครับ ก็มีแบตมาให้ถึง3ก้อน มีกระเป๋ามาให้ด้วย แบบ ชุดพร้อมเล่นนะเพื่อน อันนี้ก็พร้อมเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่ามีแบตก้อนเดียว ก็แบต1ก้อนก็จะบินได้ประมาณ30 นาทีนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าใครจะเล่นแบบจริงจังก็ ซื้อชุด combo ไปเลยนะ มีกระป๋องกระเป๋ามาให้ด้วย เปิดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเพื่อนๆ DJI mini SE ว้าวโหย ลำมันเล็กมากอะตัวจริง ขอดูหน่อยนะ เหมือนแบบ มือถือเครื่องเล็กๆเครื่องนึงอะ เพื่อนดู โอเค ก็ติดใบพัดมาให้เรียบร้อยนะ อันนี้คือพระเอกของเรานะ ข้างๆด้วยสกรีนด้วย mini SE อันนี้จะเป็น กล้องนะครับ พร้อม gimbal นะครับ ก็จะกันสั่นได้ดีเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวมาดูอย่างอื่นมั่งดีฝ่าแถมอะไรมั่ง อย่างที่แถมมาครับคือ อันนี้เป็น จอยนะครับ จอยสติ๊กนะครับที่เอาไว้บังคับเจ้าโดรนตัวนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคเลยอันนี้เป็นเสาอากาศนะครับ ที่เราต้องการออกมานะเวลาเล่นเนาะ ก็รู้สึกว่าโอ้ยมันแจ๋วดีว่ะ ก็เดี๋ยวต้อง ถอดมาประกอบนะเพื่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบแล้วก็เอาไปชาร์จแล้วก็ลอง test เครื่องกันเนาะเพื่อนเนาะ ข้างในก็จะมี คู่มือนะเพื่อนๆกับของแถมก็คือพวกสายชาร์จนั่นแหละ มีอะไรไหมเดี๋ยวผมลองแกะดูด้านล่างกัน อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ ต่างๆเนาะก็รับประกัน1 ปี ก็พกไว้ก็ดีนะเพื่อนๆนะเราเป็นมือใหม่ด้วย แต่อ่านไม่ออกว่ะมัน เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเนาะ โอเคก็สอนเบื้องต้นเนาะ ในการใช้นะ ก็จะใช้คู่กับแอปนะครับ DJI Fly เนาะตัวนี้นะก็ นอกจากเราจะมี เจ้าโดรนตัวนี้นะครับเราก็ต้องมีสมาร์ทโฟนนะครับหนึ่งเครื่องนะคอยบังคับนะคู่กับจอยสติ๊กอันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ลองเอาไปชาร์จกันก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวจะพาไปบินกันว่าคุณภาพภาพเป็นยังไงบ้างนะโอเคประมาณนี้ ก็มาดูกล่องนั่นครับว่าแถมอะไรมาบ้างหน้านี้ ก็จะเป็นพวกสายนะต่างๆเนาะ ที่เราใช้ชาร์จนะ อันนี้ เป็นสายชาร์จนะของเขาที่แถมมา โอ้ มีใบพัดสำรองมาให้ด้วยเพื่อนแจ๋วมาก เผื่อเกิดอุบัติเหตุนะไปโดนใบพัดหักเนาะเวลาบินไปโดนกิ่งไม้โดนอะไรเงี้ยใบพัดหักก็ สามารถเปลี่ยนได้นะนี้ โอเค นี่เป็นอะไรอันนี้น่าจะเป็นที่ใส่จอยนะ ตัวบังคับ แถมไขควงมาให้พร้อมนะครับก็สามารถเปลี่ยนใบพัดเองได้เลย อันนี้เป็นที่ชาร์จเจ้า จอย control อันนี้นะ อันนี้ก็ต้องชาร์จนะพวกจอยก็มีแบตเหมือนกันเพื่อนๆนี่ก็เป็นสายนะครับต่อโทรศัพท์เนาะ ใครใช้รุ่นไหนก็มีหมดนะครับก็จะมีพวก iPhone นะครับมีพวก Android นะ โอเคก็ประมาณนี้หมดแล้วนะที่สายที่แถมมาให้โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวเรา ลองชาร์จแล้วไปบินดูนะครับคุณภาพนะว่าเป็นไงบ้างนะครับกับ DJI mini SE นะครับในราคาโดรนที่ราคาไม่ถึงหมื่นเนาะโอเคประมาณนี้ ก็ ชาร์จแบตกัน ก็มีสายมาให้นะเพื่อนนะก็เสียบพวกอะแดปเตอร์โทรศัพท์ได้เลยนะ ก็จะเป็นรู Android นะกับ Type C เนาะ ก็ ชาร์จตัวโดรนนะแล้วก็รีโมทเนาะ ตัวนี้จะเป็นType C นะครับแล้วก็มี ที่ใส่ การ์ดนะ พวกหน่วยความจำอะเนาะเพื่อนๆเนาะเวลาถ่ายรูปถ่ายวีดีโอนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูแบตนะ ใส่แบตนะครับก็แบตหนึ่งก้อนบินได้ ครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนนะ30 นาทีโอเค จะเป็นแบบนี้ ก้อนหนึ่งก็1,000 กว่าบาทนะ ใครที่อยากจะได้เพิ่มก็สามารถ ซื้อได้นะตามศูนย์ต่างๆเนาะหรือ Shopee ก็มี ดันไปก็เข้าล็อกแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาชาร์จแบตกันนะเดี๋ยวไปลองเครื่องกันหน่อย ก็ไม่มีชุดชาร์จมาด้วยเนาะถ้าสมมติว่าซื้อชุด combo นะครับก็จะมีชุดชาร์จเนาะ ก็จะเป็นกล่องชาร์จไฟอย่างนี้ก็ต้องชาร์จกับตัวลำไปก่อนนะเพื่อนนะ ก็มีสถานะ บอกนะครับเหมือนการชาร์จมือถือหรือว่า power bank ทั่วไปเนาะ โอเคก็ถ้าชาร์จเต็มก็จะตัดไปเองนะ โอเคผมว่าชาร์จไว้นะครับ น่าจะ ไม่กี่ชั่วโมงครับก็น่าจะเต็มเนาะ แบตประมาณ 2,000 กว่ามิลลิแอมนะเพื่อน ก้อนหนึ่ง โอเคมาถึง เจ้า joy control กันบ้างนะ นี่เราต้องเปิดแบบนี้เนาะ เป็นที่ส่งสัญญาณนะครับ ก็ดึงมานี่ โอเค อันนี้จะสาธิตให้ดูนะประมาณนี้ อย่างเงี้ย แล้วก็เอาโทรศัพท์นะมาใส่ไปนะ ใส่ไปประมาณนี้ แล้วก็ล็อกมันให้แน่นนะ ก็อยู่ในลักษณะนี้นะเพื่อนนะเวลาเล่นนะ จอก็จะบอกพวก status ต่างๆนะว่าสูงเท่าไหร่บินไกลไปเท่าไหร่นะแล้วก็สามารถเรียกกลับได้มีฟังก์ชัน quick shot เนาะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลอง test กันนะครับ โอเคเดี๋ยวขอชาร์จก่อน ก็การชาร์จเจ้าจอยตัวนี้นะครับก็ต้องดูให้ดีนะเพื่อนนะมันจะมีบากอยู่ โอเค ก็การชาร์จนะครับรีโมทคอนโทรลนะก็สามารถชาร์จได้เลยนี่ตรงนี้นะคือรูชาร์จของเขานะ ถ้าสมมติว่าเราจะเล่นนะครับเราก็ต้อง ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับก็เป็นที่ต่อโทรศัพท์เนาะแล้วก็เสียบเข้าไปนะใครใช้รูอะไรนะครับก็มีมาให้3เส้นนะ ก็มีAndroid iPhone นะครับแล้วก็ Type C นะครับอะไรประมาณนี้นะก็เดี๋ยวชาร์จรีโมทกันไว้ก่อนนะ ชาร์จให้เต็มนะก็ต้องดูขั้วให้ดีนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะผิดขั้วเสียหายเอาได้นะ โอเคไฟก็ขึ้นสถานะแล้วแบตไม่มีเลยขอไปชาร์จก่อนแล้วเดี๋ยวไปลองบินกันเนาะว่า เจ้า mini SE ตัวนี้นะครับว่าคุ้มค่าขนาดไหนนะก็เขาบอกว่า ถ่ายได้ 2.7K นะถือว่าโอ้โหชัดมากแล้วแบบนี้มาแล้วเกินพอเนาะ เราเล่น YouTube Facebook นะครับอัพสื่อโซเชียลนะถือว่า 2.7K เนี่ยชัดมากๆนะเพื่อนโอเค เดี๋ยวขอชาร์จแบตก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปลองเลยนะ กับโดรน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเป็นไปได้ไงเนี่ย โอเค ก็ตอนนี้ก็ชาร์จแบตเรียบร้อยนะเพื่อนนะก็เดี๋ยวไปลองบินกันก็ก่อนที่จะไปบินนะครับก็ขออนุญาตเรียบร้อยนะเพื่อนนะกับกรมกสทชนะแล้วก็กรมการบินนะพลเรือนนะครับให้เรียบร้อยนะเพราะว่าการใช้โดรนนะต้องขออนุญาตนะเพื่อนนะแล้วก็ บินในที่ที่บินได้เนาะที่ลงที่โล่งชุมชนอย่าไปบินนะอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปลอง test กัน โดยราคาไม่ถึง 10,000 เนาะก็แบบ คุ้มมากๆเดี๋ยวจะอัพให้ดูเรื่อยๆเลยเวลาไปท่องไปเที่ยวเนาะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ กับโดรนจิ๋วตัวนี้นะครับถ่ายได้ถึง 2.7K นะโอ้ถือว่า พอเพียงพอละ สำหรับการใช้โซเชียลของเรานะในการไปเที่ยวต่างๆนะก็ ราคานี้ก็ถือว่าเฮ้ยโอเคอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปลองดู คลิปตัวอย่างเนาะสั้นๆนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆก็อย่างที่เห็นไปเนาะคุณภาพภาพก็ดีมากๆเลยก็ประมาณนี้เลยก็ ใครอยากได้ก็ไปหาจับจองเนาะก็ขออนุญาตกันให้ถูกต้องนะแล้วก็บินในที่ที่ ปลอดภัยเนาะไม่รบกวนคนอื่นนะครับก็ประมาณนี้เลยกับโดรนนะครับราคาไม่ถึงหมื่นโอเคครับประมาณนี้คลิปนี้นะเป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับเพื่อนๆ